ออกมาตอนไหนวะ ครับผม พอครับ พอครับ จอดจอดจอด มันไปต่อไม่ได้ครับผม เดี๋ยวขอดูด้านหลังก่อนนะ มีของอะไร เป็นกล่องไม้แล้วก็กล่องอะไรแดงๆ ไม่รู้มองไม่เห็น เออลุง โอ้โห ลุงมาพอดีเลย
เออ เดี๋ยวเดินไปดูของดิ
ครับครับครับ เออลุงแกก็อายุเยอะเนาะ เดินช้า ไม่เป็นไร ไม่รีบ ไม่รีบ เขาจอดละ อ่ะ ปล่อยให้เขาคุยกัน เดี๋ยวตอนนี้ขอเข้ามาดูก่อนว่าของเราควรเอาเก็บไว้ตรงไหนนะ เมื่อกี้ว่าจะถามลุงแกแต่แกคุยกับคนขับรถอยู่ เขามีธุระเขา บริเวณด้านหลังนี้เป็นกล่องแดง เออว่ะ ตามในเหมือนรถคันนั้นที่เขาขนมาเลย มีกล่องแดงแล้วก็กล่องไม้ฝั่งนี้ เออว่ะ งั้นคงเอามาไว้ตรงนี้แหละ แต่ว่ามันมืดเว้ยเนาะ แล้วมันจะขับขนเข้ามายังไงวะเนี่ย เพราะว่ารถใหญ่มันเข้ามาไม่ได้ อ๋อ ด้านหน้า อ๋อ มีรถยกของอยู่ โอเค โอเค ดีดีดี งั้นก็คันนี้ขับไปหาลุงเลยแล้วกัน อ่ะ ขับไป อ่ะ ลุง ผมออกมาแล้ว
เออ เออ ดีดีดี งั้นเดี๋ยวลุงไปรอด้านในนะ ไปเปิดไฟด้วย
ครับครับผม เดี๋ยวผมใส่ของไปครับ เดี๋ยวลุงไปรอข้างในโรงงานก่อนครับผม ไป เดี๋ยวเราขึ้นรถเอาไปก่อน เป็นงานแบบเร่งรีบชิบหาย อ่ะ ลุงแกวิ่งไปละ ไม่ต้องรีบก็ได้นะลุง เดี๋ยวมันล้ม โอเค ผมเดี๋ยวใส่มาเป็น